และตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องไม้นะครับน้องเด็กเก่งด้านการเปิดพจนานุกรมครับสวัสดีครับน้องไม้ครับนะฮะก่อนอื่นอยากถามน้องไม้เลยนะครับว่าการเปิดพจนานุกรมเนี่ยนะครับมันมีการแข่งขันกันแบบจริงจังด้วยเหรอครับ
มีค่ะเป็นการแข่งขันภายในโรงเรียนค่ะจัดขึ้นโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยร่วมกับงานห้องสมุดค่ะมันเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ คนที่มีความสามารถในในด้านการเปิดพจนานุกรมเข้าร่วมการแข่งขันกันค่ะ
และกติกามันเป็นยังไง
เออเก่งไม่เก่งทำยังไงอ่ะ
สามอย่างหลักๆเลยนะคะของกติกาคือหนึ่งความหมายค่ะสองชนิดของคำสามเลขหน้าที่มีคำที่ปรากฏอยู่
หรอถ้าพี่อยากรู้ว่าตัวเองมีความหมายเนี่ยจะต้องทำยังไงล่ะครับ
ลองคุยกันไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวพจนานุกรม
ไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะเดี๋ยวขอลองตัวอย่างเลยได้ไหมพจนานุกรมมานะ
ตัวอย่างตัวอย่าง
พี่ถามหน่อยสิมันมีเคล็ดลับไหมเวลาที่เราแบบจะเปิดให้เร็วอ่ะมันมีเคล็ดลับ
นี่ค่ะมันมันจะเป็นตามหน้าอย่างนี้ค่ะ
เราต้องดูตามอะไรคะ
ใช่ค่ะมันต้องดูตามตามพยัญชนะ
อันดับแรกต้องเปิดสารบัญก่อนถูกไหม
คือมีคำทั้งหมดเนี่ยนะถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หน้า
เป็นหมื่นคำอะ
ลองจะเห็นภาพที่สุดงั้นให้เราลองแข่งแบบที่น้องเคยแข่งดีกว่า
ลองลองสิมาสิ
เออให้ออมแข่งกับใครสักคนดีกว่า
เตตะวัน
เอานิกกี้
มาแข่งกันนิกกี้ไป
เอาผมเอาจริงนะ
เออเอาเลย
เอาจริงเลย
มา
เออรถ
แล้วไง
ก็เปิดสิเปิดคำว่ารถไง
เฮ้ยรอเรือแล้วอะไร
รอเรือรอเรือรอเรืออยู่ตัวไหน
รอเรือรอเรือรอลิง
เตะครับช่วยเตะ
รอเรือรอลิง
ขอเอ้ยขอไข่ขอไข่ รอเรืออยู่ตรงไหน
รอเรืออยู่ข้างหลังพี่
เฮ้ยยังไงวะ
รอเรือรอลิงวอแหวน
เฮ้ยออฟรู้ว่าออฟเก่งมาก
เจอเร็วเจอเร็วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พูดเลขหน้าก่อนพูดเลขหน้าพูดเลขหน้า
เก้าหกเก้าหกแปด
ความหมาย
ความหมายคือยานที่มีล้อสำหรับเคลื่อนไปเช่นรถม้ารถยนต์รถไฟ
เก่งเก่งเก่ง
อ๋อออฟไปแข่งแทนสิ
พี่ออฟพี่ออฟ
ออฟออม
เฮ้ยโรงเรียน
เดิมเลยรอเรือ
เราเปิด
โอ้ไอออฟฉลาดเปิดสารบัญก่อน
นี่ไงออฟเจอแล้วได้อะไร
ออฟหนึ่งพันยี่สิบห้าครับคำนามครับสถานศึกษาครับ
ถูกต้องค่ะ
สมกับเป็นบอส
น้องการน้องการ
สนธยา
ยามค่ำยามสนธยา
ออมออมออมเจอสอเสือแล้วครับออมเจอสอเสือแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสนธิสนธิไม่ใช่สนสนเทสนเทเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเป็นคำนามเวลาพบเพพบค่ำ
หนู
พี่ออมชนะแล้ว
คุณออมเมื่อกี้คุณเล่นคุณไวมากคุณออมเก่ง
ก็เมื่อกี้สามเกมใช่ไหมสองในสามชนะ แล้วเกมที่แพ้เนี่ยแพ้คนในทีมเดียวกัน คุณก็คิดดูเอาคุณนิกกี้ คุณคิดดูเอา
อ่ะแล้วทีมคุณนะทีมคุณนะ
คือของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของความรู้เท่าไหร่อาจจะเน้นเรื่องของความมือไว รีบเปิดรีบเปิด
ถ้าเรื่องมือไวเรื่องความแบบคล่องอ่ะ
เออ
นิกกี้เลโอไวกว่าใคร
แน่นอน
ทีมกันก็ไม่แพ้เพราะว่ามีพี่เตพี่เตเนี่ยย่าเขาสอนมาดีเรื่องภาษาไทยเขาสามารถเราจับปุ๊บปุ๊บแมทกันอย่างเงี้ยเขาสามารถรู้ว่าคำเนี้ยมันมีมีความหมาย
มีความหมายแล้วก็แบบเขียนถูกต้องหรือเปล่าอาจจะมีความแบบมีความหมายแต่ว่าสะกดไม่ถูกเลยคุณไม่คิดว่าคุณรู้อ่ะคุณเต
ย่าก็จะให้สอนให้สร้างเองขึ้นมาเลยถ้ามัน
ใช่
อะไรนะสร้างอะไรนะ
สร้างคำ
สร้างคำ
สร้างคำให้มีความหมายใหม่
แล้วยังมาประกบคู่กับน้องกันซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องความคล่องแคล่วว่องไว
เชี่ยวชาญเลยเปิดพจนานุกรมตะเกียงร้อง ร้องอา
ฝันอยากคู่ไปตลอดคิดว่าเฮ้ยวันนี้ต้องได้เล่นเกมที่ต้องใช้ความคล่องตัวได้เลยคู่กับน้องกันเกมภาษาไทย ไม่เป็นไรครับเราจะชนะไปด้วยกัน
ใช่